สรุปผลงานบ้านเขียววันที่ 13 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ศึกเพชรยินดี คู่ที่ผมให้ในบ้านเขียวนะครับ เข้าไป 2 คู่เต็งๆเลยนะครับ ขุนหารดาบทิศบางรักกับทัชววัฒน์สุพงศ์ครับ ยินดีกับคนที่แอดไลน์ MJ771 ด้วยนะครับ บวกทุกวันมันทุกสัปดาห์ครับ สวัสดีครับ ช่องมวยจ้าวิเคราะห์มวยรายวัน แม่นยำทุกราคา อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อรับเสื้อและหมวกคลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับแอดบ้านเขียวของเราคือ @mj771 อย่าลืมใส่แอดมารับทีเด็ดกันนะครับ วันศุกร์ที่ 14 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ณ สยามมวยเวทีลุมพินี เริ่มชกตั้งแต่เวลา 19:30 น.ถ่ายทอดสดผ่าน Facebook และ YouTube วันแชมเปี้ยนชิพและทางช่อง 7 HD กด 35 เวลา 2 ทุ่ม 30 นาที มวยONE LUMPINEE 133 มีทั้งหมด 12 คู่นะครับ แต่ผมจะคัดทีเด็ดมาให้เต็งๆ ในทั้งหมด 4 คู่เน้นๆนะครับ คู่ที่ 1 สันเพชรสอสละชีพปะทะเพชรเมืองศรีทีเด็ด 99 เปิดหัวรายการคืนนี้เป็นคู่ที่เน้นความเร็วความแม่นและลูกหนักแน่นของ 2 มวยต่างสไตล์ครับ สันเพชรจากค่ายสอสละชีพเนี่ยเป็นมวยซ้ายคล่องครับ เข่าค้ำแทงจังหวะ 2 ดี มีลูกเตะซ้ายทำลายจังหวะคู่ต่อสู้ และชอบเดินบทบี้เมื่อได้โอกาสครับ ส่วนเพชรเมืองศรีทีเด็ด 99 เนี่ยเป็นมวยบู๊สายอึดเดินเร็ว ออกอาวุธต่อเนื่อง มีลูกศอกแรงและหมัดหนัก เรียกว่าใจถึงพลังมาเต็ม ถ้าคืนนี้เพชรเมืองศรีเดินได้ต่อเนื่องจะมีลุ้นมากในช่วงท้ายยกครับ แต่ถ้าโดนสันเพชรคุมระยะดี เตะซ้ายดักไว้ได้ตลอดเนี่ยเกมอาจจะขาดตั้งแต่กลางยก 3 ครับ ฟันธงคู่นี้เนี่ยรูปเกมสูสีในช่วงต้นครับ แต่ปลายยกเนี่ยสันเพชรคุมเกมอยู่หมัดครับ ที่เด็ดอยู่ที่สันเพชรสอสละชีพ อาศัยจังหวะและลูกเตะซ้ายเฉียบกว่ามาต่อกันคู่ที่ 2 ครับฤทธิเดชลูกเจ้าพ่อโลงต้มปะทะมาจินคาริมี่ครับจากอิหร่านครับนี่คือคู่ที่น่าสนใจในเชิงเทคนิคครับเพราะฤทธิเดชเป็นมวยขวาแรงเตะต่อยครบเครื่องส่วนมาจิตเนี่ยเป็นมวยต่างชาติที่มีพื้นฐานมวยไทยดี ใช้หมัดและศอกได้ดุดันครับฤทธิเดชมักเน้นลูกเตะขวานำและเข้าเท้าปั้มในจังหวะ 2 ส่วนคาริมี่จะเน้นการออกหมัดชุดเปิดทางศอกและมีลูกเตะต่ำเป็นอาวุธกวนครับเกมคู่นี้น่าจะออกมาเป็นการแลกกันตั้งแต่กลางยกแรกครับขึ้นอยู่กับว่าใครจะคุมระยะได้ก่อนครับถ้าแลกกันยาวๆเนี่ยคาริมี่มีแรงดีในช่วงท้ายครับแต่ฤทธิเดชได้เปรียบในความแม่นและลูกเตะได้แต้มครับที่เด็ดคู่นี้เอ็นเอียงไปทางฤทธิเดชลูกเจ้าพ่อโลงต้มครับด้วยประสบการณ์และชั้นเชิงเวทีลุมพินีที่เหนือกว่าเล็กน้อยครับคู่ที่ 3 สายนิดเอกเมืองนนท์ปะทะวาเลลีจากยุโรปครับคู่เอกก่อนรองเป็นมวยต่างสายชัดเจนครับสานิตเนี่ยเป็นมวยจังหวะ 2 รอจังหวะสวนมีลูกเตะขวาและเข่าแหลมจี้ได้แม่นครับส่วนวาเลรี่เนี่ยครับนั้นเป็นมวยบู๊ครับสุดขั้วเดินเร็วหมัดศอกชุดใหญ่มักเปิดเกมตั้งแต่ต้นครับยกแรกน่าจะดูเชิงกัน แต่หลังจากยก 2 ไปเนี่ยสานิตเริ่มวางแผนเตะสกัดปล้ำในระยะประชิดและอาจหาจังหวะศอกสวน วาเลรี่ถ้ารอดลูกสวนได้ก็มีสิทธิ์พลิกเกมด้วยหมัดชุดครับ แต่ภาพโดยรวมแล้วเนี่ยถ้าไม่โดนหมัดหนักๆก่อน คู่นี้สานิตเอกเมืองนนท์มีโอกาสเบียดชนะคะแนนครับทีเด็ดคู่นี้อยู่ที่ความนิ่งและชั้นเชิงของสานิตครับคู่เอกของรายการป้อมเพชร PK แสนชัยมวยไทยยิมปะทะเกเกอร์ทอมจากออสเตรเลียครับนี่คือคู่เอกสุดมันประจำค่ำคืนนี้ครับป้อมเพชรจากค่ายดัง PK แสนชัยเป็นมวยจังหวะสวยครับครบเครื่องเตะขวาแรงเข่าคมศอกเฉียบครับส่วนเกเกอร์ทอมเนี่ยเป็นมวยบู๊ใจเพชรครับตัวสูงใหญ่ได้เปรียบช่วงชกครับช่วงแขนช่วงขาครับและมีหมัดหนักระดับนักมวยยุโรปชั้นดีครับรูปเกมคาดว่าเกเกอร์เนี่ยจะเดินเข้าหาป้อมเพชรจะรอดักสวนครับเตะขวาแล้วเข้าปั้มครับถ้าเกมยาวไปถึงยก 4 ยก 5 นะครับป้อมเพชรจะได้เปรียบเรื่องความชำนาญและจังหวะออกอาวุธครับแต่ถ้าโดนหมัดของเกเกอร์เข้าตรงๆมีสิทธิ์ลุ้นนับลุ้นน็อกได้เลยนะครับคู่นี้สูสีและน่าดูมากครับแต่ด้วยความครบเครื่องประสบการณ์ในเวทีใหญ่และชั้นเชิงมวยไทยแท้ๆเนี่ยทีเด็ดขออยู่ที่ป้อมเพชร PK แสนชัยครับเชื่อว่าจะอาศัยลูกเตะต่อยและเข่าคุมเกมเบียดชนะคะแนนอย่างสุดมันครับสรุปทีเด็ดศึกมวยONE LUMPINEE 133 สรรเพชร ส.สละชีพฝีมือครบเครื่องกว่าฤทธิเดชลูกเจ้าพ่อลงต้มความนิ่งและลูกเตะขวาทำแต้มสานิตเอกเมืองนนท์เชิงเหนือกว่าเล็กน้อยป้อมเพชร PK แสนชัยมวยเอกแห่งค่ำคืนฟอร์มเสถียรประสบการณ์เหนือปิดท้ายค่ำคืนนี้ศึกONE LUMPINEE 133 มีทั้งหมด 12 คู่จัดเต็มทั้งหมด 4 คู่จากหลากหลายสไตล์ทั้งมวยไทยแท้และนักสู้ต่างชาติใครชอบเกมเร็วหมัดแรงเตะศอกดุดันห้ามพลาดเด็ดขาดติดตามชมได้ตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาทาง Facebook และ YouTube ONE Championship และทางช่อง 7 HD กด 35 เวลา 2 ทุ่ม 30 นาทีช่องมวยจ้าวิเคราะห์มวยรายวันแม่นยำทุกราคาอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อรับเสื้อและหมวกคลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ @mj771 อย่าลืมแอดเข้ามารับทีเด็ดกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ